ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาพบเจอกับผมหนึ่งยุคนวิเศษสังกับขยี้ข่าวเด่นกับยุคนผ่านทางช่องจาม .com นะครับวันนี้มีข่าวสารที่น่าสนใจและมีความสำคัญกับคุณผู้ชมเนี่ยหลายเรื่องกันเลยทีเดียวนะครับผมคัดมาไม่เยอะดูข่าวกันแบบหอมปากหอมคอดูแล้วทำความเข้าใจก็ไปทำมาหากินกันต่อนะฮะคุณผู้ชมครับข่าวแรกของเราในวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปตรวจสอบความทุกข์ยากความยากลำบากในการต่อสู้และเรียกร้องของชาวบ้านที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมหรือที่เราเรียกพวกเขาว่าเป็นเกษตรกรนะครับพวกเขามาปักหลักอยู่ที่บริเวณฟุตบาทแล้วก็พื้นที่ว่างบริเวณกระทรวงการคลังทั้งกินนอนอยู่ที่นั่นนะครับเพื่อให้รัฐบาลช่วยเหลือหนี้สินของพวกเขาโดยเฉพาะหนี้ที่ผูกพันกับธนาคารธกส.และนอกจากนั้นก็ยังมีธนาคารอื่นๆด้วยนะครับทั้งของรัฐและก็เอกชนเนื่องจากว่าณขณะนี้ประสบกับความยากลำบากในการจ่ายหนี้ และ ดอกเบี้ยนะครับ ยิ่งในยุคเศรษฐกิจแบบโควิดด้วยแล้วพวกเขาโดนค่าปรับพวกเขาต้องหาเงินมาชำระหนี้ ด้วยความยากลำบากนะครับหัวข้อแรกของผมในวันนี้ก็คือสุดหดหู่ชาวบ้านกินนอนข้างถนนขอรัฐบาลช่วยหนี้เดี๋ยวไปดูภาพกัน เดี๋ยวไปดูภาพกันนี่คือภาพที่ทีมงานของเราเนี่ยนะครับลงไปถ่ายกันแบบสดๆร้อนๆ บริเวณกระทรวงการคลัง ด้านหนึ่งก็ต้องขอบคุณกรุงเทพมหานครที่ส่งรถห้องน้ำมาดูแลพ่อแม่พี่น้องนะครับอยู่กินกันแบบนี้จริงๆนะครับ แล้วก็มีลักษณะแบบว่าบางคนที่มาอยู่แล้วไม่ไหว ก็กลับบ้านไปพักผ่อน แล้วก็มีชาวบ้านที่อยู่ต่างจังหวัดเป็นเกษตรกรเหมือนกัน ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาหลับหลับตื่นตื่นอยู่แบบนี้ คนเฒ่าคนแก่ทั้งนั้นแหละครับคุณผู้ชมครับไม่มีภาพนะครับของหนุ่มสาวเนี่ยอันนี้ก็ต้องว่ากันตามตรงให้คุณผู้ชมได้ดูกันแบบชัดๆแล้วเดี๋ยวผมจะให้รายละเอียด กินนอนกันแบบนี้เลยนะครับ ในอดีตที่ผ่านมาเวลาเราเห็นภาพในลักษณะนี้น้องๆหนูๆคนรุ่นใหม่ที่กำลังเรียกร้องชุมนุมประชาธิปไตยเนี่ยเมื่อก่อนเขาจะเรียกว่าสมัชชาคนจน สมัชชาคนจนก็จะมีอยู่หลายกลุ่มมาจับมือกัน แต่กลุ่มนี้เนี่ยเป็นเกษตรกรโดยตรงมีชื่อว่ากลุ่มสมาพันธ์การเกษตรแห่งประเทศไทยหรือว่าสกท.ปักหลักจริงนอนจริงสู้จริง ไม่ได้มีประเภทแบบอันนี้ไม่ได้ต้องการเปรียบเทียบนะครับแต่ต้องการให้เห็นภาพ ว่าเวลามาเนี่ยก็นอนกันเป็นวันเป็นคืนเป็นอาทิตย์เป็นเดือนเลยนะครับ คนเหล่านี้ ปัญหาหลักก็คือมีหนี้ หนี้ส่วนใหญ่ก็คือหนี้กับธกส.หนี้จากธกส.ที่ว่านั้นก็เป็นหนี้ที่กู้ขึ้นมาเพื่อเอาไปต่อยอด ทำผลผลิตทางการเกษตรนั่นแหละ ไม่ใช่ว่าไปกู้หนี้ยืมสินไปซื้อข้าวของเครื่องใช้ที่มีราคาหรูหราราคาแพงไม่ใช่ พวกเขาเป็นหนี้ แล้วมันเป็นหนี้ที่ไม่รู้จักจบจากสิ้น ไก่แค่กู้หนี้ธกส.หรือว่าธนาคารอื่นๆมากะว่าฤดูการผลิตหน้าจะมีเงินไปจ่ายรัฐบาล จะไปจ่ายไม่รัฐบาลไปจ่ายธนาคาร แต่มันหาไม่ได้จ่ายช้าโดนค่าปรับหนี้ พอกพูนเพิ่มเป็นหางหมูพูดกันตามตรงคนเหล่านี้ที่ออกมาคือเขารู้สึกว่าชาตินี้เขาจ่ายหนี้ไม่หมดแหละ จากเงินต้นส่วนหนึ่งโดนดอกโดนค่าปรับจ่ายเกินเวลานู่นนี่นั่นเนี่ยพวกเขารู้สึกว่าพวกเขาคงไม่มีปัญญาจ่ายหนี้ให้หมดในยุคนี้แน่นอนในช่วงชีวิตนี้พวกเขาก็เลยออกมาต่อสู้ขอให้รัฐบาลช่วยเหลือ ซึ่งจนถึงณขณะนี้ก็ยังไม่ได้มีมาตรการหรือว่าคำสั่งออกมาชัดเจนว่าจะช่วยอย่างไรคือผมต้องอธิบายก่อน แต่ละคนเนี่ยเป็นหนี้ไม่เหมือนกันนะครับ กลุ่มหนึ่งอาจจะมีหนี้ประเภทหนึ่งธนาคารหนึ่ง รูปแบบต่างกันไปแต่พวกเขาจับมือกันเพราะพวกเขาเป็นใคร เป็นกลุ่มสมาพันธ์การเกษตรแห่งประเทศไทยก็คือประกอบอาชีพเกษตรกรรมทั้งหมดนะครับ นะ ยกตัวอย่างเช่นมีข้อเสนอบอกว่า อยากจะให้รัฐบาลประสานไปยังธนาคารให้ความร่วมมือและก็รับข้อเสนอโดยให้เกษตรกรจ่ายเพียงเงินต้นเท่านั้น แล้วก็ตัดดอกเบี้ยทิ้งไปเลย อันนี้ลูกค้าของธกส.เอาบางคนแบบชัดเลยนะไม่ใช่ว่าจะเบี้ยวหนี้นะ เพราะที่ผ่านมาจ่ายดอกไปแล้วจ่ายดอกจนธกส.กำไรไปแล้วแต่จ่ายให้ตายยังไงดอกก็ไม่หมดเงินต้นก็ไม่หมดไม่ไหวแล้วจริงๆเพราะฉะนั้นมาขอรอบนี้ก็คือเงินต้นเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวจะทยอยจ่ายแต่ขอว่าดอกเนี่ยพอแล้วได้ไหม เพราะหลายปีที่ผ่านมาก็จ่ายดอกให้กับธกส.เนี่ยจนกำไรไปหมดแล้ว ชาวบ้านที่เป็นเกษตรกรบอกเลยนะครับว่าทั้งโควิดทั้งอุทกภัยภัยธรรมชาติทำให้พืชผลทางการเกษตรเสียหายก็จะมีการพักหนี้จริงนะครับแต่ดอกเบี้ยและก็ยอดหนี้เนี่ยมันอยู่ รวมถึงเวลาตายไปแล้วเนี่ยหนี้สินเหล่านี้ก็ตกไปยังลูกหลานอีกด้วย เพราะฉะนั้นพวกเขาจึงขอให้ช่วยหน่อยเถอะ มันจนปัญญาจริงๆรู้นะเวตอนไปเซ็นเนี่ยกฎกติกามันเขียนว่าอย่างไรรู้หมด เข้าใจหมด แต่พอเวลาผ่านพ้นไปปี2ปี3ปี4ปี5ปีสถานการณ์มันเปลี่ยนกำลังในการหาเงินมันจำกัด วันหนึ่งก็ต้องมองดูฟ้าดูฝนวันหนึ่งก็ต้องมองดูตลาดว่า เราจะปลูกพืชแต่ละอย่างเนี่ยจะออกดอกออกผลตามที่คิดไหม แล้วพอออกดอกออกผลตามที่คิดตลาดเขาจะซื้อเราในราคาเท่าไหร่ค่าปุ๋ยจะแพงขึ้นไหมค่ายาค่าแมลงจะเป็นอย่างไร อุทกภัยจะมาหรือเปล่าภัยพิบัติจะมาหรือเปล่า เป็นเกษตรกรนี่มันยากนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นชาวไร่ชาวนานี่ไม่ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาผ่านพ้นไปพวกเขารู้สึกว่าจ่ายหนี้เนี่ยนะครับจ่ายดอกก็ไม่หมดสักทีเงินต้นก็ไม่ลด วันนี้จึงเดินทางมาขอความช่วยเหลือจากทางรัฐบาล แล้วก็ก่อให้เกิดเป็นภาพที่สลดหดหู่จริงๆนอนอย่างนี้จริงๆนะฮะคุณผู้ชมครับเห็นมุ้งไหมครับพับไว้นั่นน่ะ นะกลางคืนก็กางมุ้งสี่หู เอาเสื่อผืนหมอนใบของแท้1,000,000%ยุคลการันตีเขาอยู่อย่างนี้จริงๆครับ ห้องน้ำกทมเอามาให้บริการบางครั้งอาบน้ำก็ไม่ถนัดก็เอาผ้าใบนะฮะสีน้ำเงินสีฟ้าสลับกันนั่นนะครับเอามากาง แล้วก็ตักน้ำเข้ามาใส่ถังใส่โอ่งพลาสติกก็ว่ากันไปแล้วก็อาบน้ำมิดชิดไม่ให้คนเห็นอยู่กันอย่างนี้จริงๆ คุณผู้ชม นี่ โอ้โหคุณผู้ชมครับลำบากจริงๆครับนอนกันปักหลักชุมนุมกันเนี่ยนะครับ เนี่ยได้ชุมนุมกันเป็นอาทิตย์เป็นเดือนอย่างนี้เลยนะฮะ นะนอนจริงลำบากจริงสู้จริงไม่ง่ายแหละครับ นะ อ่ะลองดูนะฮะ มาต่อกันที่ข่าวต่อไปนะครับฟังแล้วจะตกใจแต่ก็ต้องทำใจเพราะกระทรวงการคลังบอกว่าเอาอยู่นะ เป็นหนี้แล้วทั้งหมด 8.1 ล้านล้านบาทยกกู้เพื่อปากท้องทุกประเทศก็ทำ ผมพยายามจะอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบมาโดยตลอดนะครับว่าหนี้สาธารณะของประเทศไทยปัจจุบันอยู่ที่เท่าไหร่เพราะว่าล่าสุดเมื่อวันที่ 8 มีนาคมที่ผ่านมาคุณแพทริเซียมงคลวนิชซึ่งเป็นผอ.สำนักงานบริหารหนี้สาธารณะ บอกว่าปัจจุบันสัดส่วนหนี้สาธารณะของประเทศไทยคุณผู้ชมครับ เรามีหนี้ทั้งหมดเนี่ย 8.1 ล้านล้านบาทนะครับหนี้สาธารณะคิดเป็น 51.9% ต่อ GDP ยังอยู่ภายใต้กรอบพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังปี 61 ก็คือ 60% ต่อ GDP กรอบมันตีเพดานเอาไว้ที่ 60 แต่ตอนนี้เราอยู่ที่ 51.9 เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงยังไม่น่าเป็นห่วงนะครับ ที่ผ่านมาอันเนื่องมาจากการระบาดของโควิด -19 ทำให้รัฐบาลต้องกู้เงินเพิ่มขึ้นมาดูแลเยียวยาฟื้นฟูเศรษฐกิจจนส่งผลทำให้หนี้สาธารณะเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้น ทั้งนี้หากพิจารณาจากแนวโน้มการก่อหนี้ของทุกประเทศทั่วโลกนะ ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาก็จะพบว่าทุกประเทศมันก็กู้เหมือนกันหมดอะ กู้เยอะมากด้วย ดังนั้นหนี้สาธารณะของทั่วโลกจึงมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญ ถ้าเอาทั้งโลกมาวัดเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 67% เพราะฉะนั้นประเทศไทยอยู่ที่ 51.9% ก็ถือว่าจิบจิบ ทุกคนอาจจะมองว่าหนี้สาธารณะของไทยเยอะแต่อยากยืนยันว่าหนี้ของไทยอยู่ภายใต้วินัยการเงินการคลังรัฐบาลบริหารหนี้อย่างรอบคอบแล้วก็มีวินัยสูงมาก เพราะฉะนั้นจึงอยากให้ประชาชนเนี่ยมีความมั่นใจ ในภาวะเศรษฐกิจปกติเงินกู้ของรัฐบาลถือเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่สำคัญ ทุกบาททุกสตางค์ที่กู้และผลักดันเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจก็เพื่อปากท้องของพี่น้องประชาชนทั้งนั้น ยิ่งผลักดันลงไปได้เยอะเงินก็จะมีโรงรอบในการหมุนในระบบเศรษฐกิจเยอะ เมื่อเศรษฐกิจด้านหน้าได้ดีทุกคนก็จะมีรายได้มาชำระภาษี สุดท้ายเงินก็จะกลับมาและสัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ GDP ก็จะค่อยๆปรับตัวลดลง จริงๆผมก็อยากจะถามคุณแพทริเซียนะครับ คุณแพทริเซียช่วยตอบผมได้ไหมผมก็อยากจะเอาไปบอกคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน ว่าหนี้สาธารณะของบ้านเราจะลดลงเมื่อไหร่ช่วยทำตารางออกมาให้ดูได้ไหม ก็คือบอกว่าปัจจุบันอยู่ที่ 51.9 มีอยู่ประมาณ 8 ล้านล้านบาท ไหนช่วยกางแผนออกมาได้ไหมว่าปี 65 ปี 66 67 68 69 70เนี่ย เอาถึงสักปี 70 เนี่ย หนี้สาธารณะของเราจะเหลือเท่าไหร่ หนี้ของประเทศนี้จะเหลือเท่าไหร่เข้าใจครับว่าการกู้มาในภาวะคับขันหว่านเงินลงไปในพื้นที่ด่านหน้า เกิดการจับจ่ายใช้สอยและพูดในเชิงทฤษฎีว่าก็จะนำมาสู่การจ่ายภาษีที่เพิ่มมากขึ้นเก็บรายได้มากขึ้นนั้นเนี่ยนะครับ ที่บอกว่าวันข้างหน้าหนี้สาธารณะจะลดลงต้องตอบให้ได้นะครับว่าเมื่อไหร่ คือเวลาพูดแล้วมันรู้สึกว่าเออว่ะเออว่ะเออว่ะมันคล้อยตามไหมครับแต่ก็ต้องพูดเป็นตารางให้ชัด นะเพราะรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ประกาศเอาไว้แล้วนะครับว่า4 ปีหลังจากนี้จะเป็นปีการทำงบประมาณที่ขาดดุลหมดเลย นั่นหมายความว่ากู้ทุกปี กู้หนี้ใหม่มาจ่ายหนี้เก่าจ่ายไปจ่ายมาพลุงพลัง แล้วที่คนอยากรู้ก็คือเมื่อไหร่8 ล้านล้านเนี่ยมันจะเหลือ7 6 5 4 3 2 1จนกลายเป็นประเทศที่มีงบประมาณสมดุลนะเพราะทุกปีเราจัดทำงบประมาณแบบขาดดุลมาโดยตลอดนะครับแต่กระทรวงการคลังบอกว่าที่เป็นหนี้เยอะๆเนี่ยนะครับ ก็กู้ขึ้นมาเพื่อปากท้องนั่นแหละ คุณผู้ชมเข้าใจยังนะ ส่วนผมก็ยังไม่ค่อยเก็ตเท่าไหร่ก็เลยเอามาถามคุณผู้ชม นะ มี I.O. เหรอครับเนี่ย ฮะ I.O. หัวละกี่บาทเนี่ยอย่าไปว่ากันนะครับ I.O. ไม่ I.O. เนี่ยนะฮะก็ลองฟังดูเผื่อเป็น I.O. แล้วอาจจะมีความคิดเห็นที่เข้าท่าก็ได้นะครับแต่ขออย่าบูลลี่กันเลยนะครับถ้าเข้ามารับชมกันณขณะนี้นะฮะ ไปแวะดูสถานการณ์ที่เมียนมากันสักหน่อยนะฮะคุณผู้ชมครับเรามาในหัวข้อที่ว่าถือปืนนำหน้าทหารกะเหรี่ยงออกโรงทนไม่ไหวทำร้ายประชาชน คุณผู้ชมครับจนถึงณขณะนี้เนี่ย สถานการณ์การต่อต้านการทำรัฐประหารที่ประเทศเมียนมาเพื่อนบ้านเราเนี่ยนะครับยังไม่มีท่าทีว่าจะยุติลงง่ายๆส่วนการออกมาตรการปราบปรามของรัฐบาลทหารพม่านั้นเนี่ยนะครับ ก็หนักหนาสาหัส รายงานล่าสุดบอกว่ามีผู้เสียชีวิตเกิน50คนแล้วนะครับ บางรายงานบอกว่าตายไปแล้วเนี่ยกว่า90คน แต่วันนี้มันมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจครับ ออกมาจากชายแดนไทยเมียนมาคุณผู้ชมดูปฏิกิริยาของ ชายฉกรรจ์ชุดลายพรางเหล่านี้ เพราะดูแล้วไม่น่าจะใช่ศัตรูของผู้ชุมนุมนะครับ เหมือนกับจะออกมาปกป้องใช่แล้วครับคุณผู้ชมครับ อันนี้คือฝั่งเมียนมาตรงด่านแม่สอดจังหวัดตากนะครับคุณผู้ชมครับ นายซอทรูซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่องค์กรสิทธิชาวกะเหรี่ยงบอกว่าตอนนี้กองกำลังกะเหรี่ยงหลายกลุ่ม ได้เข้าร่วมคุ้มกันชาวกะเหรี่ยงที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านต่างๆรอบจังหวัดเมียวดีจังหวัดผาอันรัฐกะเหรี่ยง ที่ออกมาชุมนุมประท้วงขับไล่รัฐบาลรัฐประหารของกลุ่มทหาร โดยกลุ่มกองกำลังติดอาวุธของกะเหรี่ยงได้ถืออาวุธนำหน้าชาวบ้านตลอดการเดินทางไปแสดงการชุมนุมอารยะขัดขืนเพื่อกดดันให้ปล่อยตัวนางองซานซูจีคืนอำนาจให้กับประชาชนท่ามกลางการเผชิญหน้าระหว่างตำรวจเมียนมาและก็ทหารของเมียนมาที่ออกมาป้องกันเขตทหารและเขตหน่วยงานราชการ ขณะที่หลายพื้นที่ของเมียนมามีการปะทะกันระหว่างทั้งทหารทั้งตำรวจกับประชาชนที่ออกมาชุมนุมขับไล่ อย่างเช่น เมืองพยาปอนในเขตอิระวดีภาคกลางตอนบนผู้ชุมนุมที่ออกมาประท้วงถูกทหารพม่าใช้ปืนยิงไปยังกลุ่มผู้ชุมนุมส่งผลทำให้มีผู้เสียชีวิตรายงานข่าวล่าสุดบอกว่าเพิ่มขึ้นมาอีก6รายแล้วก็บาดเจ็บไปอีกหลายคนในเวลาเดียวกันที่นครย่างกุ้งก็ยิงเข้าใส่ผู้ชุมนุมอย่างต่อเนื่อง คาดว่าปัจจุบันน่าจะมีผู้เสียชีวิตอยู่ราวๆ50 ถึง 90 คน ส่วนบาดเจ็บเป็นร้อยนะครับนอกจากนั้นยังมีผู้ชุมนุมถูกจับกุมมากถึงกว่า300คนแต่ในขณะเดียวกันผู้ชุมนุมไม่ย่อท้อนะครับยังมีประชาชนในหลายเขตออกมาขับไล่รัฐประหารเผด็จการอย่างต่อเนื่อง มีการจับกุมผู้ชุมนุมอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันจนกลุ่มผู้ชุมนุมต้องเริ่มปรับแผนกลยุทธ์การต่อสู้ใหม่โดยชุมนุมตลอดทั้งคืนคือที่ผ่านมาเมียนมาหลายพื้นที่เขาชุมนุมกันแบบวันนี้มาพรุ่งนี้กลับ มามาไปไปมามาไปไปแต่รอบนี้บอกว่าต้องปักหลักยาวละตลอดทั้งคืนไม่มีการแยกย้ายมีหลายจุดในเวลาเดียวกัน ซึ่งก็เลยทำให้หลายจุดนั้นรายงานข่าว อาจจะไม่สมบูรณ์เพราะตอนนี้กระจายหลายจุดแล้วก็เกิดภาวะแตกหักนะครับแตกหักก็คือผู้ชุมนุมก็สู้ ทหารก็สู้ตำรวจก็สู้แต่ก็จะมีกองกำลังกะเหรี่ยงเนี่ยเข้ามาปกป้อง ชาวกะเหรี่ยงที่อาศัยอยู่ในเมียนมาเนี่ยด้วยเช่นเดียวกันสถานการณ์ของเมียนมาณขณะนี้มี2เรื่องฮะคุณผู้ชมครับสำคัญเนี่ย หนึ่งก็คือว่าทุกฝ่ายรอฟังท่าทีจากมหาอำนาจ ทั้งจีนอเมริกายุโรปนี่ว่ากันไปแล้วแต่รอฟัง UN สหประชาชาตินะ ว่าจะเอายังไงอันนี้รอฟังกันอยู่ว่าสรุปแล้วจะเอายังไงให้มันชัดเจนไปเลย สองที่หวั่นกลัวกันก็คือสงครามกลางเมืองนะ ก็คือประชาชนที่บาดเจ็บล้มตายไปมากๆเสียเลือดเสียเนื้อวันหนึ่งพวกเขาคิดว่าไม่มีอะไรจะเสียแล้วพวกเขาจะจับอาวุธขึ้นมาลบราค่าฟันกับทหารที่ทำการยึดอำนาจหรือไม่มี2เรื่องนะฮะ1สงครามกลางเมือง2ก็คือการปฏิบัติการ แทรกแซงจาก องค์กรระหว่างประเทศ นะฮะ นี่คือที่เมียนมานะครับนี่บ้านเขาเวลาชุมนุมประท้วงเนี่ยถนนลูกรังใช่ไหมฮะ นะมันกระจายตัวไปทั่วทั้งประเทศไม่ได้มีเฉพาะที่ ย่างกุ้ง นะหรือที่เมืองขนาดใหญ่เท่านั้น นะฮะ แวะมาดูการเมืองกันหน่อยฮือฮามาตั้งแต่ช่วงเย็นวานนี้นะครับที่มีข่าวว่าพรรคก้าวไกล พรรคก้าวไกลที่มีคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยเขาตัดสินใจจะส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร โดยจะเป็นการส่งคุณชนาพันธ์จึงรุ่งเรืองกิจ คุณชนาพันธ์เดี๋ยวไปดูรูปกันคุณชนาพันธ์เป็นพี่สาว ของคุณธนาธร คนนี้ฮะ ก็เห็นหน้าค่าตากันมาเป็นระยะระยะ เพราะตอนนี้เนี่ยคุณชัชชาติมาแน่ในนามอิสระ พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาก็มาค่อนข้างแน่และดูทรงว่าน่าจะมาในนามอิสระแต่เบื้องหลังมีใครอยู่หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ อีกเบอร์แรง ก็คือคุณชนาพันธ์อันนี้คือข่าวนะสองคนที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยค่อนข้างชัดนะ แต่สรุปว่าข่าวลือที่สะพัดออกมาว่าก้าวไกลจะส่งคุณชนาพันธ์พี่สาวของคุณธนาธรลงเพราะว่าตรงกับคอนเซปต์สโลแกนมันต้องใหม่มันต้องชัดมันต้องโดนใหม่ชัดโดน ถึงจะ เรียกคะแนนเสียงจากคนกทมได้ ข่าวหึ่มหึ่มข่าวสะพัดมาตลอดตั้งแต่ช่วงเย็นวันนี้จนถึงปัจจุบันซึ่งคุณชนาพันธ์เองก็สงวนท่าทีนะไม่ได้ออกมาปฏิเสธหรือออกมาแถลงข่าวอย่างหนึ่งอย่างใดชัดเจน จนทำให้คนเชื่อไง เพราะรายงานข่าวที่มีออกมาเนี่ยบอกว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับ ประชุมกรรมการบริหารพรรคตลอด 2-3 เดือนที่ผ่านมา พยายามคิดแคนดิเดตชื่อซึ่งจะมีอายุสักประมาณ 40 ต้นๆต้องมีความเป็น Family Man ต้องมีความเป็นมนุษย์ทำงาน Family Woman นะเพื่อเอามาชนกับคุณชัชชาติกับคุณจักรทิพย์คือคุณชัชชาติดีกรีก็ไม่ธรรมดาคุณจักรทิพย์ดีกรีก็ไม่ธรรมดา เพราะฉะนั้นถ้าพรรคก้าวไกลจะหาใครสักคนมาสู้เนี่ยมันก็ต้องพอฟัดพอเหวี่ยงกันบ้าง ไม่งั้นลำบาก ก็เลยคุยกันแล้วคุยกันอีกนี่รายงานข่าวนะครับบอกว่าก็นี่แหละพี่สาวของธนาธร เพราะตอนนี้เนี่ยแคนดิเดตของพรรควางเอาไว้4คนหญิง2ชาย2แต่เราไม่รู้ว่าชาย2อีก2คนและผู้หญิงอีก1คนเป็นใคร จนกระทั่งล่าสุดวันนี้ครับผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย ไปสอบถามจากคุณณัชชานะ ซึ่งก็เป็นสสคนดังจากพรรคก้าวไกล ออกมาสรุปอย่าง 100% บอกว่าไม่ใช่คุณชนาพันธ์แน่นอน ไม่ใช่แน่นอนและที่สำคัญกรรมการบริหารพรรคกรรมการยุทธศาสตร์ของพรรคก้าวไกล เคาะแล้วว่าเป็นใครสรุปแล้วนะครับว่าเป็นใครแต่ไม่ใช่คนนี้นะ ไม่ใช่คุณชนาพันธ์สรุปแล้ว บอกแต่เพียงว่า รอจังหวะเวลาที่เหมาะสมเพราะถ้า grand opening หรือว่าเปิดตัวออกมาว่าส่งคนนี้เนี่ย มันต้องเป็นจังหวะที่ใช่และมันต้อง ฮือฮาคุณผู้ชมครับ ยืนยันนะครับก้าวไกลปฏิเสธว่าไม่ใช่คุณชนาพันธ์พี่สาวคุณธนาธรส่วนจะเป็นใครนั้นเขาสรุปแล้ว เนี่ยฮะไม่ใช่พี่ธนาธรแน่แน่เราใช้คำว่าแน่นะ แล้วเป็นใครก้าวไกลลุยผู้ว่ากทมส่วนในภาพรวมไม่ว่าจะส่งใครออกมามันก็เกิดการวิพากษ์วิจารณ์อยู่ดีเพราะณขณะนี้ยิ่งในสนามเมืองหลวงเนี่ยนะครับคนมองว่า ประชาชนเนี่ยเทคะแนนแบบไม่ซ้ายก็ซ้ายเลยไม่ขวาก็ขวาถ้าทั้งฝ่ายซ้ายแล้วก็ฝ่ายขวาหรือว่าฝั่งที่อยู่ตรงกันข้ามกันเนี่ยนะครับ ส่งผู้สมัครมาชนกันเนี่ยกลัวว่าจะเป็นการแย่งคะแนนกันเอง แล้วทำให้อีกฝ่ายหนึ่งได้เปรียบหรือเปล่า คือพูดง่ายๆสมมติว่าพรรคก้าวไกลส่งใครสักคนลง นึกออกไหมครับคุณชัชชาติก็ลง หรืออาจจะมีอีกคนนึงจากเพื่อไทยหรือเปล่านี่ไม่รู้ กลายเป็นว่าก็จะมาแบ่งคะแนนกันเอง แล้วถ้าอีกฝั่งหนึ่งมาคนเดียวอย่างคุณจักรทิพย์อย่างเงี้ยสมมติว่า คุณจักรทิพย์ก็ได้คะแนนฝั่งนี้ไปเต็มๆ แทนที่ ฝั่งนี้เลือกมาสักคนหนึ่งอาจจะชนะ หรืออาจจะสูสีแต่พอมาแข่งกันเองในฝั่งของตนเองก็จะทำให้คะแนนเนี่ยมันหายหรือเปล่า นะ ครบถ้วนนะฮะคุณผู้ชมครับครบถ้วน หมดเวลาแล้วนะครับสำหรับขยี้ข่าวเด่นกับยุคลผ่านทางช่องจาม .com แล้วกลับมาพบเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880 900 800 ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880 900 800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ